กิจกรรมเดือนแรกของปีใหม่รวมตัวกันไปวิ่ง 10 ปี 10 โล แต่ที่จริงไม่ได้วิ่งไปรวมตัวกันตีแบดบางคนก็วิ่งบางคนก็ตีแบดกันเล่นกันสนุกสนุกไม่ได้จริงจังอะไร
ครับ
แต่พอเวลาชนะดีใจเกินเบอร์ดูอาการเอาละกันนะคะ ทุกคนใครเหนื่อยก็พักผ่อนใครไม่เหนื่อยก็เล่นกันต่อไป
กิจกรรม
วิ่งด้วยกันพิการและไม่พิการสามารถไปออกกำลังกายด้วยกันได้สนุกไม่สนุกไปฟังเสียงเอา เสร็จแล้วเราก็แยกย้ายกันไปใครไปเที่ยวต่อก็ตามหัวหน้าไป หัวหน้าก็พาไปร้องเพลงอ้อมก็เป็นคนที่ร้องเพลงไม่เป็นแต่เต้นเป็นอย่างเดียวคนนี้นั่งทำอะไรอยู่จ้าเสร็จแล้วเราก็ปั่นวีลแชร์มาที่สวนเบญจกิติตอนแดดร้อนๆเราจะมาตีปิงปองกันค่ะทุกคนที่นี่ประจำก็เลยพามาพี่พากับพี่ชัยแล้วก๊อฟเล่นเก่งมาก
ก๊อฟมาเล่น
แต่ว่าอ้อมมาเล่นไม่เป็นเล่นมั่วมาก ไม่รู้อะไรเป็นอะไรก็เลยอาศัยคนข้างๆมาช่วยสอนนะคะเล่นไปเล่นมาก็สนุกก็เริ่มเล่นเป็นแล้วค่ะทุกคนกิจกรรมให้ทำเยอะเลยใครจะไปวิ่งก็ได้หรือว่าทำกิจกรรมในร่มก็ได้ส่วนห้องน้ำสะดวกกับวีลแชร์มากๆเสร็จแล้วเราก็ออกมาปั่นรถกินลมชมวิวอยู่ที่สวนนะคะ
ที่นี่มีกิจ
พระอาทิตย์ตกสวยมากๆพี่พากับพี่ชัยก็ขอตัวกลับก่อนส่วนอ้อมกับก๊อฟก็นั่งเล่นกันต่อก็ขึ้นมาที่สกายวอล์กมานั่งเล่นกับพระอาทิตย์ตกคือสวยมากๆที่นี่ปั่นรถเล่นได้สบายเลยก็คือสะดวกกับวีลแชร์มากๆใครไม่รู้จะไปเที่ยวไหนก็ลองมาเที่ยวที่นี่กันดูนะคะ ตอนกลางคืนคือเปิดไฟสวยมากๆหนึ่งวันของเราก็มีแค่นี้แหละไปละบ๊ายบาย